บางทีบางที
อันนี้คืออัตโนมือใช่ไหมฮะ
อัตโนมือครับ
ครับครับ
อัตโนมือชัวร์ที่สุด สมมุติว่าฝนตกลงไปในตัวนี้
อ่า
อ่าถังตัวนี้รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้ว
จะต้องแปดนิ้ว
ฮะ
ประเทศไทยเราจะใช้สองสองสองลักษณะ ก็คือ 6 นิ้วกับ 8 นิ้ว
ฮะ
แต่ตัวนี้เวลาเราวัดเราจะวัดอย่างนี้โทษนะฮะนี่ทำมือให้ดิ่งนะครับ
ทำไมต้องเป็นสองอันนะฮะ
สองอันถ้าฝนตกแบบเขาเรียกว่าหาหา
กระจาย
ไอ
หาไม่ค่อยเจอ
ลงมาก
ห้าร้อยอะไร ฝนตกห้าร้อยปีอะไรทำนองเนี้ยมันจะอาจจะมีนะครับ
เอ่
การอ่านต้องให้
อ
ให้ตัวนี้ดิ่งนะครับไม่จับอย่างนี้ไม่ถูก
หกมิลลิเมตร
อ่าฮะ
ต้องหนักลงมา
ต้องให้ดิ่งอย่างนี้ให้น้ำน้ำหนักดิ่งลงครับ
ต้องตริง เก้าสิบองศา
อันนี้ก็ประมาณหกหกมิลลิเมตรราวๆหกมิลลิเมตรครับ
หกมิลลิเมตร นี่คือฝนตกหกมิลลิเมตร
หกมิลลิเมตรก็คือส่วนสูง
คือดูอย่างเงี้ย
ดูอย่างนี้ ถ้าฝนตกหมายถึงว่าถ้าไม่มีที่ไหลหรือว่าไม่มีระบายออกไปไหน
ฮะ
ถ้าฝนตกขนาดนี้ก็คือสูงขึ้นมาจากพื้นดินหกหกหกมิลลิเมตร
ถ้าเยอะกว่านี้ก็ต้องเทแล้วก็บวกเทแล้วก็บวก
ทุเทบวกกันไปเรื่อยๆครับหนึ่งสอง
ร้อยสองร้อยยี่สิบนี่ก็มา
ก็คือก็คือสเกลมันอยู่สิบมิลลิเมตรใช่ไหม
แล้วเราจะวัดตอนไหนฮะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงฝนตกช่วง
ของพวกผมวัดทุกสามชั่วโมงครับ
ทุกสามชั่วโมงเลยต้องวัด
ครับ แต่อัตโนมัติเขาจะวัดให้เราตลอดเลย
วัดแบบนี้เลย
ใช่ครับเดินลงมาวัด
อย่างนี้เลย
ครับผม
แล้วที่ปรากฏนี่คือที่ปรากฏในเว็บเนี่ยคือมาจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้
หรือว่ามา
ฝน
ผมไม่ทราบว่าเว็บ
จากตัวไหน
ฝนก็มามาจากถังวัดน้ำฝนนะครับ
มันเอาจากไหนไป
ซึ่ง
ซึ่งมีจุดนี้แล้วก็มีอีก
ครับ
25 จุดที่ท่านพอบอกมีอีก 24 จุดทั่วจังหวัดอุบล
อ๋อนี่มันผลอัตโนมัติแล้ว
โอ้
อันนั้นผลอัตโนมัติครับ
อันนั้นมันผลอ่ะเป็นสถานีแบบนี้ครับ
นี่ครับเครื่องนี้ครับ
อ๋อ จะมีเครื่องนี้
อันนี้ผลอัตโนมัติ
ครับ
อยู่ตามจุดต่างอยู่อบตต่าง
ครับ
ครับ
ครับผม.